สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นดอกไม้เล็กๆ น่ารักน่ารักสี่แฉกแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ น่ารักมาก เรามาดูริบบิ้นที่ใช้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา TW เป็นเบอร์ 2 ค่ะ เราจะใช้เป็นสีครีมนะคะ เป็นกากเพชรใส จะตัดออกมา 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตร เตรียมกรรไกร เหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง 2 ด้านเพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีกากเพชร เราก็จะทำการพับลงมาประมาณ 10 เซนติเมตรเลยค่ะ นี่นะคะ 10 เซนติเมตร ตรงนี้เราจะบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว จากนั้นก็จะมาทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมา 2 เส้นก่อน นี่นะคะ ให้ด้านสั้นที่เราพับเมื่อกี้อยู่ด้านหน้าค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่ 1 และเส้นนี้เป็นเส้นที่ 2 เราจะเอาเส้นที่ 2 นี้คล้องไปที่เส้นที่ 1 ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่ 3 จะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 ค่ะ และเส้นที่ 4 จะนำมาลอดทางซ้ายมือของเส้นที่ 1 ค่ะ นี่นะคะ ลอดไป แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4 แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ดันริบบิ้นเข้าไปดึงให้กระชับจะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมเอาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะเป็นคู่เห็นไหมคะ เป็นคู่ๆมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะเริ่มจากด้านสั้นด้านบนก่อน โดยพับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนี้ก็พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือนั้นจะนำมาลอดช่องตรงนี้นะคะ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับเลย พอกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหันริบบิ้นไปอีกด้านหนึ่ง นี่นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้ง 4 ด้านค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปเก็บตามช่องตรงกลางนะคะ จะเริ่มจากเส้นข้างบน นี่ค่ะ ลอดไป นะคะดึงตรงนี้แล้วก็บีบตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะเหมือนเดิมลอดไปตามช่องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านดึงให้กระชับเรียบร้อย ก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ เราจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกนะคะ จะพับริบบิ้นไปด้านหลังไปทางขวามือค่ะ นี่คะพับให้ได้แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วตรงนี้เราก็จะบีบให้เป็นรอยเลย จากนั้นจะพับลงมาให้ขนานกับตัวของสี่เหลี่ยมด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนปลายจะโค้งไปด้านหลัง แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างๆของเขาคือตรงนี้ ปลายก็จะทะลุด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมที่อยู่มุมของสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ทีนี้เส้นที่2ก็หันมาให้ได้แบบเดิม แล้วก็พับไปด้านหลังนะคะ บีบ แล้วก็พับลงมา และเอาปลายเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ พอถึงเส้นที่4นะคะ ก็จะกลายเป็นเส้นคู่เห็นไหมคะ จะเป็น2เส้นแบบนี้ เราจะเอาเส้นข้างหน้าคือเส้นนี้หลบมาด้านหน้านะคะ แล้วก็พับ ด้านหลังเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำกลีบดอกไม้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือ ส่วนเส้นนี้เราจะหลบมาด้านหน้าค่ะ จะจับเส้นซ้ายมือนะคะ ย้อนขึ้นไปข้างบน แบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วตรงกลางค่ะ เราจะบีบให้เป็นรอย เนี่ยค่ะ บีบเลย และโค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้า พับริบบิ้นไปด้านหลัง แบบนี้ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้างค่ะ ปลายของเขาจะมาทะลุ ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ขยับตรงกลางหน่อยเพื่อไม่ให้ตัวปลายของเขาเข้าไปอยู่ข้างในริบบิ้นนะคะนี่ค่ะเขาจะโผล่แบบนี้ทีนี้ก็ดึง ตัวกลีบนี่ให้อยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะเราจะใช้เส้นซ้ายมือส่วนเส้นนี้เราจะหลบลงมา จับริบบิ้นไปซ้ายมือย้อนขึ้นข้างบนเหมือนเดิมค่ะ บีบตรงนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังแล้วเอาปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง ทีนี้ เวลาที่ปลายทะลุมานะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้ เราจะให้ปลายของเขาไปโผล่ ตรงนี้ค่ะ หลังของกลีบดอกไม้เห็นไหมคะ แล้วเราก็ ดึง ให้กลีบอยู่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ ทีนี้พอถึงกลีบที่4ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องหลบให้เขาอยู่ตรงนี้เลยแล้วเราก็พับ กลีบเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ครบทั้ง4กลีบแล้วนะคะเราก็จะมาจัดกลีบทีละกลีบให้สวยงามเท่าๆกัน จะจับตรงนี้นะคะบีบตรงกลางให้เป็นรอยแล้วก็ยก ตัวกลีบขึ้น นี่ค่ะ ค่อยๆ จัดนะคะแล้วก็ยกกลีบขึ้นมาหน่อยหนึ่ง พอดูแล้วว่าสวยงามเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บตัวริบบิ้นด้านหลังกันค่ะ นี่นะคะ หันมาด้านหลังจะเห็นว่าริบบิ้นเป็น2เส้นเห็นไหมคะเราจะตัดริบบิ้นส่วนที่สั้นด้านหน้าออก ทั้ง4ด้านเลยค่ะ แล้วก็จะเอาเส้นที่ยาวนะคะ เสียบเข้าไปในช่องค่ะ เวลาเสียบนี่ต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวเส้นที่เราตัดเมื่อกี้นี้เขาจะเลื่อนตามมาด้วย เห็นไหมคะ เขาจะเลื่อนตามมาด้วย ต้องพยายามดันเขา หรือไม่ก็ดึงออกมา เนี่ยค่ะ ดึงออกมาก่อน แล้วก็ตัดตรงนี้หน่อยนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปให้เขา เนี่ยค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็บีบ ตรงข้างๆหน่อยนะคะ เนี่ยเวลาดึงให้ระวัง ตัวนี้เขาจะเขยื้อน นะคะ ดึงเข้าไปหน่อย ค่ะ ถ้าไม่ให้เขยื้อนก็คือจับ ตรงนี้ กดตรงนี้ไว้ เอานิ้วกดข้างบนไว้ค่ะ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอากรรไกรนะคะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด แล้วเราก็ได้ดอกไม้นะคะ เล็กๆสีครีม น่ารักมากๆเลย เป็นโปรยทานแบบง่ายที่พับไม่ยากค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ